หลังจากที่เราพาเด็กๆและเพื่อนๆไปเที่ยวที่หาดสวนสนประดิพัทธ์และตัวเมืองหัวหินด้วยรถไฟนำเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับหรือ One Day Trip ใน อี พี ที่ สิบสาม กันไปแล้วนั้น เด็กๆเกิดติดใจในการนั่งรถไฟการเดินทางไปเที่ยวโดยรถไฟในรอบที่สองนี้จึงได้ถือกำเนิดขึ้น โดยรอบนี้เราจะพาเด็กๆและเพื่อนๆนั่งรถไฟนำเที่ยวไปในเส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางอันสวยงามที่วิ่งไปตามแนวหน้าผาและแม่น้ำอันกว้างใหญ่ที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและชีวิตของคนจำนวนนับพันนับหมื่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกับเส้นทางสายมรณะ จังหวัดกาญจนบุรี นี่นี่นี่เราอยู่บนรถไฟกันแล้ว
ใช่ ไม่ตกรถด้วย
เออ ไม่ต้องรถด้วยต้องย้ำต้องย้ำเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราไปสวนสนกัน
ใช่ค่ะ
ตกรถแล้วก็ต้องไปขึ้นที่นครปฐมวันนี้เรามาถึงสถานีหัวลำโพงหรือสถานีรถไฟกรุงเทพเนี่ย
ใช่
ยังไม่
ตีห้าครึ่งเนาะตีห้าครึ่งเพราะนาฬิกาปลุก
ใช่ยังไม่หกโมงประมาณตีห้าครึ่งอันนี้ขบวนรถที่เท่าไหร่
ขบวนรถที่เก้าศูนย์เก้า
เก้าจุดเก้า ของเราจะเป็นขบวนรถพ่วงก็คือพ่วงที่ไปสวนสนด้วย
ใช่ครับผม ใช่
รถไฟออกเหมือนเดิมหกโมงครึ่งหกโมงสามสิบเออ
ครับผมนี่เวลาประมาณหกโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วอีกสามนาทีรถไฟออก
ตรงเวลานะ
เป๊ะ
เป๊ะนะฮะไม่เป๊ะก็เหมือนเราครั้งที่แล้วนะไปนู่นเลยนครปฐมนะ
เราเราไปตกรถไฟค่ะวันเนี้ยเออ
โอ้โห โคตรลำบากเลยค่ารถเกือบพัน
ถูกต้อง
ถ้าใครไม่อยากเสียเพิ่มนะฮะมาคือที่นี่ดีที่สุดอย่างเมื่อเช้าเรามาแท็กซี่ก็แค่ไม่กี่ร้อย
ไม่กี่หรอกสบายสบายชิวๆครับผม
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้จะสนุกแค่ไหน
ไป
ติดตามกัน
เจอกัน
หลังจากที่เราได้มีโอกาสมานั่งรถไฟฉบับเต็มตามแบบของคนที่ไม่เคยมาเลยตั้งแต่ต้นทางที่สถานีกรุงเทพหรือสถานีรถไฟหัวลำโพงแล้วเนี่ยเราก็พบว่าเพื่อนๆสามารถรอขึ้นรถไฟได้ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือสถานีกลางบางซื่อนั่นเองครับสถานีบางซ่อนสถานีบางบำรุสถานีศาลายาก่อนที่ขบวนรถไฟนำเที่ยวจะหยุดรถที่สถานีนครปฐมนั่นเองครับ
ปฐมเราจะมีเวลาให้ทุกท่าน สี่สิบห้า นาทีนะฮะเพื่อไปซื้อเสบียงอาหารและก็กลับมาทานในรถนะครับ หรือนมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์อย่าได้ขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะฮะ ไหว้ข้างล่างได้บุญเหมือนกันโอกาสตกรถของเราจะน้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าได้ขึ้นไปไหว้ข้างบนนะครับนะ
ถึงสถานีรถไฟนครปฐมแล้วก็ไม่รอช้ารีบลงจากรถไฟไปกักตุนเสบียงกันให้ไวพอลงจากสถานีได้ก็เหลือบตาไปเห็นร้านข้าวใกล้ๆคนนั่งทานกันเยอะมากเลยปรี่เข้าไปร่วมวงด้วย
ครับ ขอบคุณครับ
ร้านนี้มีทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดสั่งไปสั่งมาก็ไปสะดุดตากับข้าวมันไก่ย่างเลยลองสั่งมาหนึ่งจานบอกเลยว่าเด็ดแนะนำสำหรับคนที่ไม่อยากเดินไปจากสถานีรถไฟไกลราคาก็ไม่แพงตามเมนูที่เราขึ้นให้ดูนี้เลยซึ่งร้านนี้เนี่ยมีคนกระซิบมาเบาๆว่าร้านนี้เป็นร้านดังแถวย่านสถานีรถไฟนครปฐมเลยนะใครพลาดแล้วพลาดเลยเพราะลูกค้าเขาเยอะจริงๆใครจะรอคิวก็ระวังเวลารถไฟเขาจะออกจากสถานีด้วยล่ะเมื่อเราออกจากสถานีนครปฐมแล้วรถไฟก็จะมาจอดอีกทีที่สถานีหนองปลาดุกจังหวัดราชบุรีเพื่อที่จะแยกขบวนรถไฟนำเที่ยวขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า ของเราที่มีจุดหมายปลายทางที่น้ำตกไทรโยคน้อยกับขบวนรถที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่มีจุดหมายปลายทางที่หาดสวนสนประดิพัทธ์ที่เราเห็นทางด้านหลังนี่แหละครับสถานีหนองปลาดุกนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทางรถไฟสายมรณะเลยก็ว่าได้เพราะว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองทหารญี่ปุ่นได้เกณฑ์เหล่าแรงงานทั้งชาวเอเชียและเหล่าเชลยศึกให้มาสร้างทางรถไฟจากประเทศไทยไปเมืองทันบูซายัตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้เริ่มก่อสร้างจากสถานีหนองปลาดุกนี้นี่แหละครับนั่งรถไฟมาไม่กี่อึดใจก็ถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คหรือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้นี่แหละครับโดยการรถไฟเขาจะให้เวลาเราเดินลงไปถ่ายรูปที่สะพานแห่งนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับสะพานข้ามแม่น้ำแควแห่งนี้แน่นอนว่าถูกสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสะพานที่สำคัญที่สุดในเส้นทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ซึ่งเริ่มจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีในระยะแรกสร้างเป็นสะพานไม้ชั่วคราวก่อนห่างจากสะพานปัจจุบัน หนึ่งร้อย เมตรใช้เวลาในการก่อสร้าง สาม เดือนต่อมาก็ได้เริ่มสร้างเป็นสะพานเหล็กแบบถาวรตรงที่เรายืนอยู่ตอนนี้จากแรงงานที่เป็นทั้งชาวเอเชียและแรงงานจากเหล่าเชลยศึกซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพญี่ปุ่นและเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยใช้ระยะเวลาก่อสร้างแค่หนึ่งปีเท่านั้น นี่ครับ สะพานข้ามแม่น้ำแคว ดู ที่ผมเดินมากลางสะพานเลยนะ ลมแรงอยู่ ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า นี่เลย ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด สะพานข้ามแม่น้ำแควถูกทหารสัมพันธมิตรโจมตีทางอากาศหลายครั้ง โดยการทิ้งระเบิดอย่างหนักจนสะพานช่วงกลางพังถล่มลงไป เมื่อสงครามจบลงโดยที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ รัฐบาลไทยในเวลานั้นก็ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อเส้นทางสายมรณะนี้เอาไว้ ก่อนที่รัฐบาลอังกฤษจะรื้อเส้นทางนี้ออกทั้งหมดและบูรณะขึ้นใหม่ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า จนสามารถใช้งานได้จนถึงปัจจุบันนี้ครับ หลังจากที่รถไฟออกจากสะพานข้ามแม่น้ำแควมาพักใหญ่ๆ รถไฟก็จะวิ่งตัดเข้าตามสวนตามป่า มีสวนที่เป็นหน้าผาแบบนี้ด้วย อีกหนึ่ง Highlight ของเส้นทางรถไฟสายมรณะก็คือเส้นทางที่รถไฟวิ่งเรียบไปตามหน้าผา ส่วนอีกฝั่งจะเป็นแม่น้ำแควน้อยก่อนถึงสถานีถ้ำกระแซนั่นเองนะทุกคน โดยพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาจะเปิดประตูรถไฟให้เราสามารถถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ได้ด้วยนะ เพื่อนๆคนไหนอยากลงที่สถานีนี้เพื่อเที่ยวถ้ำกระแซก็ได้นะ แต่ก็ต้องคอยฟังในสถานีประกาศว่ารถไฟจะกลับจากสถานีน้ำตกเมื่อไหร่ จะได้ไม่ตกรถไฟตอนขากลับ ถัดจากถ้ำกระแซก็จะเป็นเส้นทางที่มุ่งตรงไปยังสถานีน้ำตก พี่ๆเจ้าหน้าที่แจ้งว่าพวกเราไม่ต้องลงไปนะ เดี๋ยวรถไฟของเราจะขึ้นไปยังน้ำตกไทรโยคน้อยให้เลย โดยไม่ต้องเสียค่ารถสองแถวต่อขึ้นไปอีก เรียกได้ว่าจอดให้ถึงปากทางเข้ากันไปเลย บริเวณทางเข้าจะมีหัวรถจักรเก่าตั้งไว้ให้เราได้แวะถ่ายรูปกันด้วยนะ เข้ามาแล้วจะพบว่ามีความร่มรื่นเป็นอย่างมาก สถานที่ได้มีการเทปูนให้ง่ายต่อการเดิน และมีลักษณะเป็นชั้นๆลดหลั่งกันไป น้ำจากน้ำตกที่ไหลลงมาก็มีการแผ่กระจายไปในทุกพื้นที่ ทำให้มีจุดเล่นน้ำอยู่หลายจุด แต่จุดที่สำคัญคือจุดนี้ครับ จุดที่นักท่องเที่ยวทั่วทุกสารทิศจะขึ้นไปถ่ายรูปและเล่นน้ำโดยการกระโดดลงมาจากข้างบนที่เราเห็นอยู่นี้ครับ น้ำตกไทรโยคน้อยมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าน้ำตกเขาพัง เพราะน้ำตกแห่งนี้เกิดขึ้นบนหน้าผาหินปูนที่พังทลายลงมาจนเกิดโขดหินลดหลั่งกันอยู่บริเวณเชิงเขานั่นเองครับ แหมเราข้ามถนนมาแล้ว เว้ยร้านค้าแบบว่า ทางทางนะ นี่ข้ามถนนก่อน ระวังรถ อ๋อเนี่ยเหรอ ไก่ย่าง แล้วก็ของฝาก โรตีอะไรดีวันนี้
โรตีมะพร้าวอ่อน
จริงเหรอ
เนี่ยให้ดู
ไหนไหน เออว่ะน่าลองว่ะ
ใช่อะ
กินเลยลองดูดิอร่อยเปล่าโรตีมะพร้าวเขาใส่มะพร้าวข้างในเหรอ
ใช่เนี่ยคุณมะพร้าวมันอยู่ข้างในมะพร้าวอ่อนเห็นปะ
เนี่ยเขาใส่มะพร้าวข้างใน อ๋อ
เนี่ย
โอเค เราลองกินดิเป็นยังไงวะ
ตอนเห็นอยู่เขาแบบ เอามะพร้าวผสมกับแป้งอยู่ตอนที่เขานั่ง
มะพร้าวผสมแป้งอ๋อ แม่ลองดู
อืม
เป็นยังไง
หอมว่ะอร่อย
หอมหวานอร่อย
อืม
เออว่ะลองดูดิ ขอกินบ้าง ลองดูดิ
หอมไหมอาย
เออ มันจะนิ่มๆมะพร้าวเนี่ย
แต่มันหอมมากเลยนะพี่ลองกินไหมลูก
อืมอืม
ลองดูลองดู
อืม เป็นมะพร้าวอ่อนข้างในอะ
ใช่
ในขากลับนี้รถไฟนำเที่ยวของเราก็จะแวะสถานีกาญจนบุรีเป็นสถานีสุดท้าย ปกติแล้วด้านหน้าสถานีจะมีบริการรถสองแถวไปกลับสุสานทหารสัมพันธมิตรกัน แต่เราจะไม่ไปที่นั่นกันนะครับ เพราะว่าเราจะพาเพื่อนๆเดินตลาดหน้าสถานีรถไฟกัน ลองดูกันว่าเวลาที่เรากลับจากน้ำตกไทรโยคน้อยมาถึงสถานีกาญจนบุรีเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นนั้น ที่ตลาดจะมีอะไรให้เราหาซื้อเป็นเสบียงสำหรับรับประทานอาหารบนรถไฟขากลับนี้กันบ้าง
นี่ไอายเราถึงสถานีกาญจนบุรี
เย้
เป็นสถานีในจังหวัด
กาญจนบุร
กาญจนบุรี เย้รถไฟรถไฟ ก็คือขากลับแล้วเขาจะให้เราแวะที่นี่ใช่ปะ
ใช่
แล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ย
เอ่อ
มามีเข้าห้องน้ำ
ใช่หมามีเข้าห้องน้ำ
ส่วนอาชีหลับมือ
ใช่พี่มิ้งก็เหมือนกัน
เออพี่มิงก็หลับอาชีก็หลับเราก็เลยลงมาเที่ยวกันสามคน
หนู
ก็เขาจะมีเวลาให้สี่สิบห้านาทีเอ๊ะชั่วโมงหนึ่งเพราะตอนนี้มัน ไม่สิห้าสิบนาทีเพราะตอนนี้มัน บ่าย สี่โมงสิบนาทีเขาบอกว่าให้กลับมาที่รถไฟตอนห้าโมงเย็นตรงเป๊ะ
ใช่
แล้วจะเป็นขบวนสุดท้ายที่จะเข้ากรุงเทพถ้าใครพลาดแล้ว
พลาดเลย
เชิญกับบขสเองนะครับพลาดแล้วพลาดเลยใช่ไหมไอ
ใช่
อ่า
ต้องมาให้ตรงเวลา
นี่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 รถไฟรถไฟเรารถไฟเรา
แด
โคตรเจ๋ง
น แดนแดน แดน
นี่นี่นี่ตลาดรถไฟเมืองกาญ นี่มาดูตลาดดีกว่า เฮ้ยน้ำจรวด
แต่จริงๆแล้วคือ อันนี้มันเป็นบรรยากาศตอนเย็นเนาะ
ใช่ใช่บรรยากาศตอนนี้ตอนนี้มันสี่โมงสิบแล้ว
อืม
อ่า
ตอนเราลงจากสถานี
นี่มีทาโกยากิด้วย
กาญจนบุรี พี่ไอจะกินอะไรลูก
ไส้กรอกสยาม ป๊อปคอร์น
ตลาดมีห้องน้ำ
อันนี้คือเขายังไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่นะ
ใช่
เนาะ
แต่ก็อยากกินหลายอย่างนะ
ใช่ใช่
นี่ไงหมึกไม้ละสิบบาท
พ่อเล็งทาโกะไว้
ย่างเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวมาได้ไหมคะ
หมึกไข่แท้ยี่สิบเอาไหมเอาไหมไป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 
ขอหน่อย เอาไม้ละสิบบาทนี่ เนี่ยไม้ละสิบบาทเนี่ยคุณ
สิบบาทมีไข่จ้ะสิบห้าก็มีแล้วก็จะมีไข่
อืม เพราะอะไรดี
หมึกแท้ไข่แท้
อันนี้จะเป็นเนื้อคาโคดินแก้วอันนี้จะเป็นหมึกยักษ์
เนี่ยเดินออกมาแค่นี้นะทุกคน
ตัวเปล่าไม่มีไข่
เดินออกมาแค่นี้เลย ป้าบ คุณแม่จอดที่หมึกย่างซะแล้วอาย
อ่ะพี่อ่ะค่ะพี่ ราดเลยนะคะเดี๋ยวหนูมาเอา ไปค่ะ
จากที่เดินมาหลายๆร้านอาหารดูน่ากินและรสชาติดีถูกปากทุกร้านเลยแม้กระทั่งร้านปลาหมึกย่างที่สั่งไว้น้ำจิ้มนี่บอกเลยสมแล้วที่ชื่อว่าซีฟู้ดทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดใครได้มาที่นี่ต้องลองแวะจริงๆครับ เที่ยวกับการรถไฟนั้นดีอย่างหนึ่งครับขาไปพี่ๆเขาจะมีเมนูข้าวเย็นให้สั่งพอขากลับเขาจะเอาเมนูเหล่านั้นมาเสิร์ฟเราเราก็สามารถนั่งกินชิลๆได้เลยเรียกได้ว่ามีกินตลอดทางไม่มีอดกันเลยทีเดียว รถไฟจะถึงกรุงเทพประมาณสองทุ่มส่วนใครสะดวกลงที่สถานีไหนตามที่เราได้บอกไว้ตอนต้นคลิปก็สามารถลงได้เลยนะครับเพราะรถไฟจะจอดแวะสถานีเหล่านั้นแน่นอน ส่วนวันนี้เด็กๆก็ขอตัวลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อแล้วไปต่อรถไฟสายสีแดงกลับบ้านก็แล้วกันนะ ขอบพระคุณที่ดูจนจบครับ เพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับจบโลโก้ของช่องแล้วอย่าเพิ่งไปไหนล่ะยังมี Behind the Scene มาฝากกันด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไม่
อย่ามันสบายเกินไป
มันเป็นยังไงสบายเกินไปไหนชี้ให้ดูดิ อย่างนั้นน่ะเหรอสบายเกินไปอะเหรอ <laughs> ไหน
ใช่
ไหนดูดิ เนี่ยนะ พี่อายน้องบอกว่าสบายเกินไปอ่ะ เหรอ
เขาไม่แต่งหนูเลยเขาไม่แต่งหนูนั่งเลย
มันไม่
อากาศร้อนๆเราจะได้ไปล้างหน้าล้างตาได้นะฮะ แล้วก็จะมีพวกกล้วยฉาบมันฉาบสารพัดฉาบอยู่ข้างล่าง ถ้าใครจะถ่ายรูป
มอไซค์